สวัสดีค่ะกิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 7 มีนาคมนะคะ วันนี้เปิดสัปดาห์มาใหม่เนาะมาดูกันที่ time frame weekly ดีกว่าว่ากรอบราคาที่ weekly นั้น กรอบบนยังไม่มีเลยนะคะทุกคนหายไปทุกกรอบแล้วเพราะราคามันปีนขึ้นมาสูงมากนะคะ แต่ว่าเราเห็นเลเวลถัดไปของ high เดิมก่อนหน้านี้นะคะ ที่บริเวณ 2074 นะคะ ที่ราคาเคยขึ้นไปทำสูงสุด ก่อนหน้านี้นะคะแล้ว ปัจจุบันเองนะคะ มันก็เข้าใกล้อยู่เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเป็นมุมมองใหญ่แบบนี้คือระยะทางก็ยังอีกหลายร้อยกิโลเมตรอยู่นะ ดูว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าจุดที่เขาขึ้นมายืนได้แล้วนะคะ 1877 เนี่ย ก็ตอนนี้turn มาเป็น support ที่แข็งแรงของมุมมองของ Time Frame Weekly นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น Channel ของราคามันจะเริ่มสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองเห็น support ของ Channel นี้แล้วที่ 1877 แต่ว่าด้านบนอ่ะยังไม่มี เพราะฉะนั้นมาเล็งกันดีกว่าว่า จะเป็น high เดิมหรือว่าจะทำ new high หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ ก็เห็นกันแล้วล่ะว่าที่ weekly เนี่ยคือแบบโอ้โห แรงซื้อ over สุดๆเลยนะคะขึ้นมาเกือบจะแตะระดับ 300 กว่าแล้วนะคะ แต่ว่าราคาก็ยังคงที่จะ ขึ้นต่อได้นะ เพราะว่าปัจจัยอะไรก็เหมือนปัจจัยสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของสงคราม มาดูที่ time frame daily กัน ที่ time frame daily เนาะทะลุขึ้นมานะคะทุก channel ของ daily แล้วนะคะ เพราะว่า channel ราคาของ daily เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังเป็นอันเดิมอยู่นะ แต่คาดว่ามันขึ้นมาสูงแบบนี้สัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนกรอบใหม่ด้านบนได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ กรอบด้านบนของ Daily นะคะอยู่ที่ 1950.10 และราคาก็ ไปปิดเหนือ resistance นี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปต่ออีกนะคะ จากข่าวเมื่อช่วงเช้าเปิดตลาดมาก็กระโดดปรุดปรุดปรุดขึ้นไปเนี่ยวันนี้ยังไม่ลงเลยนะคะ <laughs> โอเค วันนี้มีโอกาสไปสุดไหมเนี่ยเรายังมองว่ามันมีโอกาสไปสุดอยู่นะ ไปสุดอะไร ไปสุดระยะสวิงนะ วันนี้เห็น ได้ชัดเลยนะที่ daily นะคะว่า สุดระยะสวิงของเขาอยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ คือบริเวณ 2010.23 นั่นเองนะคะ เข้าใกล้แล้วก็ไปแตะให้พี่หน่อย แต่ว่าแตะให้พี่แล้วมันจะลง ไหมหรือจะขึ้นต่อเนี่ย อันนี้เป็นจุดวัดใจสำคัญ แล้วก็มันจะดูยังไง เดี๋ยวพามาดูก่อนเนาะ เห็นระดับการ over นะของ daily นะ over มานานแล้วก็กดไม่ลงนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้ามันเกิด gap กระโดดนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นมุมมองของเราก็คือราคามีโอกาสไปให้สุดระยะสวิงหรือว่าอาจจะแหลมๆเลยไปทำ new high ใหม่ได้นะ แต่ว่า ระวังให้ดีนะคะ ก็คือถ้ามัน test resistance สำคัญน่ะ ระวังมันเทขายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อเช้ามันเกิด gap แล้วแบบว่าเฮ้ยเผื่อตลาดนิวยอร์กมีอะไรเซอร์ไพรส์พี่อยากจะปิด gap นะจ๊ะอะไรทำนองนี้ก็เทลงมาปิดอะไรทำนองนี้ก็เกิดขึ้นได้อยู่นะ โอเค เราเคยเห็นบ่อยๆ เพราะฉะนั้น channel ราคาข้างบนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มองเห็นได้คือ support ที่อยู่ใกล้ๆของ channel นี้คือ 1950.10 นะอันนี้จะ turn มาเป็น support นะ แล้วเลเวลถัดไปของ resistance ที่อยู่ใกล้ๆ คือสุดระยะสวิงที่ 2010 นะคะ แต่เลเวลถัดไปอีกของ resistance นะคะที่สุดนะคะที่เป็น high ก่อนหน้านี้คือที่ 2075 นะ เพราะฉะนั้นมอง 2 step นี้ก่อนนะครับ โอเค มาแรงมาแรงมาดูที่ 4 ชั่วโมง ที่ 4 ชั่วโมงเห็นชัดขึ้นนะว่าใกล้นะคะ ใกล้แต่ตัวนี้แต่ว่าอาจจะแบบยึกยักยึกยักลีลาอยู่ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจุดระวังของคุณคือถ้า test 2010 หรือว่าอาจจะแหลมเลยไปแล้ว ให้ระมัดระวังอยู่ทีเดียวนะคะว่าจะเทขายทำกำไรก่อนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ เช็คทีละ step แล้วในกรณีที่เราเช็คไปแล้วระยะข้างบนนะครับ จะไปให้สุดขอบจักรวาลเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เราก็มองแค่ high เดิมของเขาที่ 2075 ก่อนใช่ไหม แต่ว่าถ้า test level นี้ที่เราบอกไปแล้ว 2010 แล้วไม่ผ่านถ้าตบลงมาตรงไหนจะเป็น support ก่อนนะครับ มาเช็คกันก่อนนะ โอเค ตอนนี้นะคะที่ 4 ชั่วโมงก็กระโดดขึ้นไปยังไม่เซ็ตตัวนะคะสำหรับ channel ของราคา 4 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่า channel เดิมอ่ะมันเป็นตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะคะก็คือ 1950 นะคะ ซึ่งตอนนี้ถึงเป็น support แรกที่มองเห็นใน time frame นี้นะคะแต่ time frame ย่อยอาจจะไม่ใช่ อาจจะมีใกล้กว่านี้ แล้วก็แรงซื้อนะคะที่ time frame 4 ชั่วโมงนี้ยังเต็มอยู่นะคะเขาดาวอีก 50 นาทีเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ test นั่นแหละนะคะ โอเค แต่ว่าแท่งถัดไปก็ให้ตามดูอีกทีนะคะว่าแรงจะมาต่อหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็ระดับของเขาก็ 250 อยู่ทีเดียว มาดู H1 H1 นะคะ ตอนนี้เริ่มสร้าง channel ของเขานะคะ ติดอยู่ระหว่าง resistance ที่ 2,000 นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็พยายามทำ high ใหม่นะสูงขึ้นมานิดเดียว 2,094 นะจ๊ะ แล้วก็ support นะคะ ที่อยู่ข้างล่างคือ 1975.93 นะ อันนี้คือ channel ราคาของ H1 นะคะ ในกรณีที่ขึ้นไปให้สูงกว่านี้นะคะ ตัวนี้นะจะมา turn มาเป็น support แรกนะ 2,000 เนี่ย นะคะ แล้วก็เลเวลถัดมาก็คือบริเวณ 1975 ถึง 1970 นะ โอเค เพราะว่าตรง 1970 นะคะ เป็นจุดที่ gap กระโดดขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าจะลงมาปิด gap ได้จริงๆ ก็ควรจะลงมาปิดที่ 1970 ได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นระยะ support ของคุณบริเวณนี้ก็ สังเกตให้ดี โอเค ถัดมาของ support บอกไปแล้วครับ ก็คือ resistance เดิมของ time frame 4 ชั่วโมง ถัดลงมาอีกนะคะ ก็คือ support เดิมของกรอบ 4 ชั่วโมงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ 1923.21 นะคะ แต่สุดระยะสวิงด้านล่างนั้นก็ค่อนข้างไกลอยู่ทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วมันมีระดับของ support นะครับก่อนจะถึงระยะสวิงนะย่อยๆอีกเยอะเลยทีเดียวนะจ๊ะบอกให้หมดเลยแล้วกัน ไต่บันไดลงมาเลยแล้วกัน 1923 ลงมาที่ 1913 นะครับ 1913 แล้วก็มาที่ 1901 นะคะ แล้วค่อยสุดระยะสวิงที่ 1988 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมคือตอนนี้ข่าวยังมีอิทธิพลนะคะ แล้วก็แรงซื้อนั้นยังคงค่อนข้างเยอะนะคะเหมือนขึ้นยังไม่สุดนั่นแหละ แต่ว่า เวลาเขาทดสอบสุดระยะสวิงแล้วก็ให้ระมัดระวังอยู่ทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเทขายหรือว่าติดตามข่าวดูด้วยนะคะ ว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นหรือเปล่า แล้วทำให้นักลงทุนกลัวมากขึ้นหรือเปล่า ถ้ากลัวก็ขึ้นอยู่แล้วไงทุกคน แล้วว่าถ้ามีข่าวแบบเอ้ยทำให้สบายใจสักพักหรือแบบไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ มันก็จะมีการกระตุกเทขายเป็นพักๆนะทุกคนช่วงนี้มันราคากระชากแรงนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการเทรดด้วยเนาะโอเคลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ